สวัสดีครับผมเจโตวิมุตติยานนะครับวันนี้มา รีวิวนะครับว่า ไร่มันสำปะหลังของลูกค้าที่ใช้ K-Series One นะครับในการแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็ปลูกนะครับ ก็จะได้ผลผลิตแบบนี้แล้วก็ฉีดพ่นทางใบโดยการใช้เพียง หนึ่งช้อนที่ใช้คนชงกาแฟนะครับ หนึ่งช้อนเล็กๆนะฮะหนึ่งช้อนเล็กๆเท่านี้นะฮะ ผสมน้ำยี่สิบลิตรแช่ท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ นะฮะ ทุกสิบห้าวันนะครับก็จะได้ไร่มันที่เขียวขจีเหมือนด้านหลังนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับคือใช้ K-Series One นะครับของบริษัทเคลิสเอเชียนะฮะ แล้วก็ด้านขวานี้นะฮะ แล้วก็มีแปลงด้านตรงข้ามนะฮะอีกประมาณสามสิบไร่นะฮะก็ ใช้ K-Series One นะครับ ของบริษัทเคลิสเอเชียนะครับ โอเคใช้นิดเดียวนะครับซึ่งมีธาตุอาหารครบทั้ง เอ็น พี เค ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมซิลิคอนโบรอนทองแดงแมงกานีสสังกะสีอลูมิเนียมโมลิบดีนัมนะครับแล้วก็กำมะถัน โซเดียมเหล็กซัลเฟอร์นะฮะ มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบจบอยู่ในที่เดียวนะครับใช้น้อยนะครับน้ำหนักเบานะครับไม่ต้องแบกไม่ต้องหว่านนะครับ โอเคนะครับนี่คือ K-Series หนึ่งนะครับ ของบริษัทเคลิสเอเชียนะครับ ครับเดี๋ยวแปลงต่อไปนะครับถ้ามีที่ไหนใช้ผลิตภัณฑ์ก็จะไปรีวิวให้ท่านดูแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผ่านไปอีกสิบห้าวันเราจะมารีวิวใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ